ยาเทียมแล้วกินน้ำตา
3993ครับผม FC นาคีน้อยนะครับผม 3993ครับ
ชื่อนาคราช ชื่อธิดาหน่อย ธิดานาคราช
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อันนี้เป็น
หัวใหญ่กับแต่
อันผู้ละ20 บาทตอนแรกบ่ฮู้เนาะ20 บาท50 บาท
น้ำเปิ้นนั่นแหละ
ยังซื้อว่าอะไร
10 บาท20 บาทแต่มึงได้
อันใหญ่ได้5 บาท
บอกยา
ได้5 บาท5 บาทคูณ5 บาท
5 บาทหรือ500,000แม่
5 บาท5 บาทสิเดียวเอาเสียเงิน
มานั่นที่แคบเลยว่าอยากซอยคนนี้นะให้ได้
มาเอา500,000แม่นบ่บัดนี้
เอา500,000เอาล้านเอาผู้ให้เท่าเด็กเอาเท่านั้นแหละ
ประชาชนน่ะเขามา
งวดนี้แล้วแม่จะได้แสนแตก
ค่ะ
อยากซอยเขา
งวดนี้เนาะ
ครับงวดนี้
สร้างขึ้นให้ใหม่องค์ใหญ่
ขออาจารย์ทำบุญ
ลูกหลานมาตั้งแต่
ปู่ย่า
จังหวัดกาฬสินธุ์เด้ออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ช่วยอภัยหนึ่งนั่งสมัยคนนอนสัน กลับมากราบมาไหว้ปู่ อยู่ถนน
ครับ FC ของเบิกทรัพย์นะครับถูก ลาวนะครับผม มาแต่กาฬสินธุ์นะครับ FC มา
ได้มาทำบุญให้ได้มาสร้างเวียงสร้างวังนำเด้อ
ลูกหลานมาด้วยใจบริสุทธิ์เด้อปู่ย่าเอ้ย
น้องเจ้าถือเลขเล่าหลายพี่น้องเอ้ยมาไหว้ปู่ไหว้ย่า
ครับผม ถูกหลายแสน
สร้างเวียงสร้างวังช่วยปู่ได้มาทำบุญนำได้มา
อุดรเลยนะครับ ตามถึงหนองหานนะครับผม
ให้แม่เบิกทรัพย์พาทำบุญไปวัดเลย อยากมาอัดกฐินก็บ่ได้มาเมื่อวานนี่บ่ฮอดมันมีภาระ
บ่มีหยังมีแต่ใจ
โอ้ยแม่เว้าถือใจให้
ใจมาบักคักจุจ้า
แม่ เฮาเฮ็ดอยู่ไสก็ได้บุญน่ะ
ก็ไปวัดผู้มือก็
เดี๋ยวให้หนูเฮ็ดสำเร็จ
อันเพิ่นบอกให้อันยาน้
ให้เขาเบิดสุคน ตอนนี้กำลังหาที่หาเงินซื้อที่อยู่เก็บสะสมหนูถืองวดใดหนูก็บ่ใช้หนูสะสม
ำสาธุให้ได้ไวๆได้ไว
บ่ได้แต่เลขเล่าล่ะเพิ่นบ่ให้ซื้อเพิ่นให้ประชาชนเขาปลดหนี้ตามเพิ่นว่านะ
ได้สั่งไว้ไว้เนาะ
เพิ่นก็เลยให้ซื้อแต่เลข
ๆให้แม่สมจิตได้หลายๆได้สิมาซอยซะ ได้เบิดได้เบิดได้เบิดได้นี่ได้เบิดทุกคน
ครับสาธุครับแม่ครับ
คุณตุก
น้องหัน
นึงนี่มีแต่ทองมีแต่สมบัติอันให้เบิกเอาให้เฮาอัน ขอเบิกขออันนั้น
อยู่กันเลย
ใช่
แต่ละอันเจ้าทุกอย่างเนาะเพิ่นมาอยู่นำใหม่ๆน่ะหนูถือทุกงวดเด้แต่ว่าเพิ่น
ตามมาถึงหนองหานเลยนะครับตามมาถึงบ้านเบิกทรัพย์เลยนะครับผม
นอนไปก็ไปตื่นแต่ค่ำสนุดตายแท้ๆเขาเลยบอกสั่งความผัวไว้
FC
ถ้าตายนี่ถ้าเกิน7 มื้อจังเผาเด้อถ้าบ่เกิน7 มื้อจะฟ้าวเดี๋ยวก็มาเด้อว่า
โอ้บ่ให้ตายเลยยังบ่ได้เงินสั่งวัง
ผัวว่าเป็นบ้าผัวว่าน่ะตะกี้น่ะ
ขอไว้เด้อปู่เด้อ
ฝันว่ามันมีบ่อเงิน
อายุมันขวัญยืน
มันมีบ่อเงินแล้วก็มีบ่อทองสองบ่อเฮานี่บ่ได้ใส่เสียผ้าไปยืนอยู่เพิ่นให้เลือกลงว่าสิลงบ่อใดเฮาก็บ่มีเงินเด้ตะกี้ทุกหลายเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาตัดสินใจยากแม่สิเอาบ่อเงินหรือบ่อทองว่าซั่นตัดสินใจอยู่โดนคันเอาเงินก็เสียดายทองคันเอาทองสิมีเงินใส่บ่ว่าซั่นคือหลาย ความฝันนี่นี่มาจะเลยตัดสินใจโดดลงบ่อทองสิถือสิแพงเอาทองไว้ก่อนเอาไปจำก็ได้ดอกในความฝันน่ะว่าเลยโดดลงไปโดดแล้วยืนขึ้นมาน่ะโตแล้วมีแต่ทอง เลือกเอาบ่อทอง มันก็เลยมีแต่ทองอยู่นี่นะ
ค่ะ
แล้วก็ให้อธิษฐานเอาให้เบิก
โอ้ยเป็นลูกเป็นหลานขึ้นคัก
เป็นบ่อทองบ่อเงินเพิ่นให้เลือกสองบ่อแต่หนูน่ะไปเลือกเอาบ่อทองเออว่าถึงอันเงินทองก็บ่ได้มีหลายดอกก็สิมีสมบัติที่ทองไปจังซั่นนะมีสมบัติไปจังซั่นนะแม่
บักคัก สา
ก็เลยเลือกเพิ่นให้เลือกอันหนึงสินะ
เซ็ตมาให้ลูกให้หลานนะเด้อปู่ย่าสาธุที่ว่าไหลๆล้นก็ไหลลงมาพวดลูกหลานเลนล้น
ฝันดีบ่หันนี่ฝันดีบ่
อันฝันดีอยู่ดิยายนี่ก็ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยค่ะเมื่อคืนนี่ฝันดีอยู่เด้ค่ะ
ไปอุ้มเด็กน้อยผู้หญิงผู้ชาย
ยิ่ง
โอ้
น้อยผู้หญิง โอ้ยสิบ่14โตเก่าซะบ่ล่ะ
เป็นว่าตัวเหลืองไม่เด็กหน่อยกูน่ะ
มันสิ19นี่แหละปู่ให้ตัวเดียวนี่แหละแค่นๆเอารถเฮา
ผู้ก็ไปบอก
ย่านคน
เนาะแม่เนาะ
ไปซื้อหลายๆมันบ่มีเงินซื้อหลาย
เนาะตัวเดียวแข็งๆเราได้สร้างเวียงว่างให้ปู่แล้วเนาะ
ได้แล้วอันนี้ก็เฮาก็สิได้ยินน้ำเพิ่นเพิ่นพามาก็มาน้ำเพิ่น
19นั่นบ่แม่นว่าอันเด็กมันดังแล้วมาปล่อยได้ปล่อยแต่มื้อที่3139ค่ะบ่ซื้อพ่อใบ19นะลอตเตอรี่นะบ่ซื้อบ่ยังฟาดแต่60 60กับ50ฟาดเอาเห็นอยู่ไสก็ดึงเอาบัดมาฝันวัง2-3มื้อนี่ล่ะมาขอเลขล่างในปูคือบ่ให้เลขล่างเด้อว่าคันถามหาเลขล่างไปฝันทะเบียนรถพุ่นน่ะแม่อันปู่แปดศอกก็ได้1501เนาะมันหลายโพดมันบ่แม่นเลขล่างดอกขอเลขล่างในปู่ว่าซั่นกลางคืนมาได้ฝันว่ามันมีเลข93กับ91น่ะว่างอยู่เทิงแท่นนี่บาดปู่เพิ่นย่างมาย่างมาเพิ่นได้เลือก 19พอเลือกแล้วเพิ่นถีบลงมาให้เฮาเฮานั่งอยู่จังซี่น่ะแม่ก็เลยจับขึ้นมาเอา19ติปู่บ่ได้ซื้อพ่อใบว่าซั่นในความฝันน่ะฮ้องตะเลือดตะเลยจนตื่น
โอ้ยตั้งแต่ได้ยินนั่นยายก็ออกตลาดเลย ได้มาหกใบ
นี่
โอ้
แม่ โอ้ที่แม่โชว์หน่อยแม่นี่ไง นี่โชว์ให้หน่อยโชว์ใส่กล้องให้หน่อยแม่ นี่นะครับผม
งวดนี้เห็นว่าแม่
นี่นะครับ
งวดนี้เนาะ
ใช่ครับผม
โอ้เอาเลย แดงเลย
ตามความฝัน
ปู่เอ้ยให้ได้เด้อให้ได้กลับคืนมา
เด้อปูเด้อ
ให้ได้กลับคืนมา
ตื่นมาได้เสดิร์ดว่าไปหาสื่อเลยนะบ่ได้ซื้อพ่อไป
โอเคนะครับ FC ตามมาจากกาฬสินธุ์นะครับผม
หลวงปู่
สิออกไม่ได้หาเก่าก็เก่าแต่เก่าสามเพิ่นเอาไว้ที่
อันนี้
ชอบตัวไหน
ตัวเนี้ยชอบสามตัวเลยแม่931
นั่น
กับ31ครับแม่
นี่เรียกเราเรียกเราวันจันทร์
พรุ่งนี้ค่ะ
จะอ่อนหลายจะมาสร้างผู้จักค่ะผู้จักแม่แต่ปูก็ได้
ค่าเพิ่นออกไป
เพิ่นสิให้ค่าน้ำมันแม่
ค่าน้ำมันเด้อปู่เติมน้ำมันมาวันเกือบ2,000แน่หนู
แม่มาแต่ไสก็จ้า
กาฬสินธุ์ค่ะ
มาแต่กาฬสินธุ์
FC มาแต่กาฬสินธุ์เลยนะครับผมป้า
สาธุน้ำนะแม่ให้ได้โชคเนาะ
ใจเอาใจเอา
หลายฟองเลยเด้
ถึกไหลสิเอาซ้ำใดถึกไหลถึกน้อยนี่ยังใจเอาซ้ำนี้
ว่าถือหลายสิบ่นั่นเพิ่นว่าเนาะแม่
อันอีหยังก็บ่ได้มาอันฝาก
บ่ได้เอามาถวายปู่
ครับไม่เป็นไรครับแม่
เอาเที่ยวใหม่
ครับผม
เที่ยวใหม่
มาด้วยใจ
เชิญมาด้วยใจ
มาด้วยใจปูเพิ่นฮู้แล้วล่ะแม่เนาะ
ด้วยใจแม่
แม่เพิ่นสิพาไปอยู่
เลย
เพิ่นว่าจังไดก็เบิกทรัพย์
36
เพิ่นว่า
หันหัวเป็น93นะ36กับ93ตัวเดียวกัน
เพิ่นมาฮอดว่างปูมาฮอดว่างเพิ่น
ล่ำให้ว่าซั่น
โอ้
เอาออก39
เพิ่นว่าหันออก36 39เพิ่นสิมาล่ำให้ปู
มานะลูกนะย่าเขาคิดถึงปู่ย่าเขาคิดถึง
นานโอ้ยคน
ยายจิตมาเด้อยายจิตนี่บ่แท้ๆแล้ว
ยายจิตถึกแท้ๆยายจิตโอ้ยปิวละยายยักให้ข่อยแน่
36 39
อ่ะเด้อลูก
แม่ไหม
อันเก้า
3993ครับผม นาคีน้อยนะครับผม3993ครับ
พี่ดาชื่อนาคราช จ้างพี่ดาหน่อย พี่ดานาคราช พี่ดา บอกเลขแม่น
39ลูกนะ39
เป็นว่าอยากมา อยากมาแต่เราบ่อยากมา
อยากมาได้39สิมาล่ำถวายปู่กับย่าโอ้ยสิมาล่ำ
มาลำละสิพามายายคิดสิพามาเด้อล่ะ
รัฐบาลนี่เล่ามาอื่นเนาะ
นำกันนี่แหละนี่เดนี่เล่านี่ก็มี
เล่าไปได้นะเด้อมาเด้อย่าเอ้ย ย่าเอ้ยปวด
เป็นแนวทางนะครับ FC ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
นั่น
แม่เห็นมันเลยยังมาเกิดอยู่
พันมาเกิดน้ำแม่ที่แม่เฮ็ดมันแล้วเด้
อ๋ออันนี้เป็นลูกของแม่บ่
จ้ะลูก
ลูกกันที่ลงมา
แล้ว
อันแม่เพิ่นเฮ็ดมันแล้วเพิ่นไปขอให้อันขอหลานพุ่น
อ๋อไป
ได้หลาน
ไป
มาเกิดน้ำ
มันมาเกิดน้ำแม่ที่เป็นแม่
มาเกิดน้ำ
แม่ติเนี่ย
จ้ะ
แต่ว่า
เพิ่นอันนั้นมาเกิดจนเอ๊ะไปขอมาแต่ถาดพนม
เกิดวันลอยกระทงบ่ตุ๊
วันนี้ก็ออกวันเพ็ญพระธาตุพนม
พ่ออันสิพานเหรอได้คือจะ
ลอยกระทง
ไว้อยู่นี่นะ
มาเกิด
พานไปแล้ว
ที่ไปขอ
จองไว้
สาวเรา
มันต่ำเลย
สาวเราบ่มีลูก
สุธิดาพระนางสุธิดาถึงพระนางนั่นพระนางสุธิดานาคราช
บ้า
นาคีน้อย
ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบ คือแม่นี่ตั้งใจจะไปขอหลาน
จ้ะ
มาไปขออันลูกสาวนี่มีลูกยากว่ามีลูกก็เลยสิไปขอหลาน
จ้ะ
แต่เจ้าของนี่เป็นคนคือเฮ็ดหมันแล้ว
แม่น
พันน้องพันมักเกิด
น้องคนมาเกิดน้ำแม่ผู้เฮ็ดหมันเนี่ย
ขนาดเฮ็ดหมันแล้ว
จ้ะ
เฮ็ดมันยังไม่มีอยู่เนาะ
บัดนี้เกิดมาเพิ่นก็ได้เงินแสนเนี่ยเพิ่น
ทางโรงพยาบาล
เพิ่นสิพาเจ้ารวยเด้อ
จ้ะ
อ๋อเพราะว่าทำหมันแล้วท้องเนาะ
คันบอกเพิ่นบอกเลขแม่จังซี่อันสมมุติว่าบอก38เพิ่นก็สิออก39ออกลดลงมาบ่บอกตรงแม่จ้ะ
ตั้งแต่กี้นี่บัดที่นี่เนาะบัดที่นี่มาหาฮอดวังเพิ่นแล้วเพิ่นก็ให้ตรงแล้วล่ะ
ให้39เด้อธิดาน้อยย่าบ่ได้ซื้อ ธิดาเด้อค่ะเออธิดานาคราชนาคีน้อยนาคราชสุธิดาบ่เพิ่นเอิ้นอิหยังก็สุธิดาบ่
สุธิดานาคราช
ถ้าออก39หรือ36น้องก็จะมารำถวายปู่กับย่าเนาะ
639นี่ล่ะอะ
คุณแม่เพิ่นบ่นไว้แล้ว
แม่คิด
นาคีสุธิดา
ของนาคีน้อยเด้อค่ะเพิ่นตำกันเมื่อกี้นี่
มันล่ำสวยๆให้ปู่กับย่ามึงเด้อ
น้องชื่อน้องชมจันทร์เนาะ